สวัสดีครับ พบกับช่อง DOS santos channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม G T A ภาค San Andreas เรามาเริ่มกันเลย Liberty City ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สอง
Five years on the East Coast.
ห้าปีแล้วที่ฉันไม่ได้กลับบ้าน ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ฉันสวีกนะ ฉันมีข่าวร้ายมาบอก คือแม่ เธอตายแล้ว ผู้โดยสาร ลงจากรถ แล้วยกมือขึ้น ถอยหลังมา หมอบลงไป
Get down on your knees.
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ หมอบลงไป
Now down on your stomach.
หมอบลง ค้นตัวมัน
I'll take that, Hernandez.
อ่ะเฮอร์นันเดส เอามานี่
Man, that's money.
นี่มันเงินสกปรกนี่
My money, man.
นั่นมันเงินฉัน เงินบริสุทธิ์นะ ฉันทำงานมา ไม่ต้องห่วงหน้าเดี๋ยวกูคืนให้
Welcome home, Carl.
ยินดีต้อนรับค่ะการกลับมา เงินนี่นายไป
You haven't forgotten about us, have you, boy?
ปล้นมาใช่ไหม
Hell no, Officer Tenpenny.
นั่นใช่เงินปล้น
I was just wondering what took y'all so long.
นะฉันทำงานมา มันเงินฉัน
Get in the car.
ขึ้นรถไปไอ้โง่
Ease up, man. Damn.
มันช่างง่ายดายนักนะ ระวังหัวด้วย
Watch your head.
โอ้ ขอโทษด้วย
Get out of here, you greaseball.
ไปได้เลยเฮีย ไอ้พวกเม็กซิกันนี่แม่งโง่ชิบหายเลย ฉันไม่ได้หมายถึงนายอะ
Hey, man, my bag.
ไอ้พวกกระเป๋าฉันอะกระเป๋าฉัน
How you been, Carl?
เป็นยังไงคะ ครอบครัวของนายอะ
I'm here to bury my mama.
นายก็รู้นี่ ฉันมาฝังศพ แม่
Yeah, I guess I.
ใช่ ฉันน่าจะรู้
So what else you got shaking, Carl?
แล้วนายเป็นยังไง อะ
I live in Liberty City now.
ฉันอยู่ลิเบอรี่ซิตี้
Clean.
ฉันบริสุทธิ์แล้ว
Nah, you ain't never been clean, Carl.
นายไม่เคย บริสุทธิ์เขา นายไม่เคยบริสุทธิ์
What do we got here?
เมื่อไม่กี่นาทีมานี้
This is the weapon Officer Pulaski
เจ้าหน้าที่วาสกี้
to gun down a police officer not ten minutes ago.
พบ ปืน อยู่ ที่ แถวแถวสนามบิน
Fender bender.
A fine man, I might add.
คุณตำรวจเพนดิเบอรี่ถูกยิง
Fast, nigga.
นายนี่ทำงานเร็วนะ
Such a good thing we found you.
นั่นปืนของนายอะใช่ไหม
Ain't my gun. Don't bullshit.
ใช่ไหมครับปืนของนายอะนั่นไม่ใช่ปืนกูนะไอ้เหี้ย
When we want to.
มึงก็รู้ดิกูเพิ่งออกมาจากสนามบินไอ้สัตว์ มึงใส่ร้ายกูทำไมวะ มึงต้องการอะไรไอ้เหี้ย
Y'all can't leave me here.
มึงต้องการอะไร
This Ballas country.
I thought you said
มึงต้องลงจากที่นี่แล้ว
you don't pay.
ถ้ากูจะเรียกมึงกูจะ
See you around like a
โทรหามึงไอ้ข้าว
We'll be right over here, Hernandez.
Oh, shit. Here we go again.
นี่ก็ ห้าปีแล้วกูไม่ได้ มาที่นี่หวังว่าพวกบัล
Worst place in the world.
ลาด
Rolling Heights Baller country.
คงจะจำกูไม่ได้
I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
ไอ้เหี้ย กูต้องปั่นจักรยานกลับบ้าน นี่ก็ปั่นจักรยานไว้นะครับ ไปที่บ้าน ซี เจ ครับ จริงๆมันจะมีไฟที่นี่ครับ แต่ขี้เกียจเอาครับ เรารีบทำ quest ครับ
Come on, dude. What's that, baby?
Grove Street.
ครบสี่
Home.
บ้าน หวังว่าคงไม่มีเรื่อง
At least it was before I fucked everything up.
เหี้ยๆเกิดขึ้นอีกแล้ว บิ๊กสโมก โหภาพแม่ซีเจครับ <laughs> ไม่แม่ ไม่ เฮ้ยหยุดนะหยุดนะข้าหยุดนะ
Quit it!
เฮ้ยเงียบดิเดี๋ยวแม่ก็เห็นหรอก แม่มันดูดดูดม้าดูดยา แม่ ไม่น่าเลย
You picked the wrong house, fool!
ไอ้โง่ เอ้ยมึงเข้ามาผิดหลังนะไอ้
Hey, hey, hey!
สัตว์
Big Smoke! It's me, Carl!
เฮ้ย ใจเย็นฉัน ข้าวข้าวข้าว
Chill, chill!
ฉันข้าว
C J.
สีเจ โอ้ ไอ้ลูกหมาพระเจ้าเว้ย
Oh my God, wake up!
เฮ้ยนายโอเคไหม
Hey, you okay, man?
ไม่อะ
Nah, man.
เรื่อง แม่อะ
It's my mom's, homie.
ไม่ ไม่เลย ฉันสัญญา
Hey, I don't know why this gotta happen,
นะ ฉันจะ ตามล่าคนที่ฆ่า
but I promise
แม่นายให้ได้
I will find out who killed your mom.
แต่ตอนเนี้ย
The streets is cold, dog.
ถนน มันเย็น แล้ว
Like it says in the book, they are blessed
มันก็เหมือนในหนังสือแหละ บางทีทำให้เราหัวเราะ
and cursed.
ทำให้เรา ร้องไห้
What fucking book? Same things make us laugh,
หนังสือเหี้ย อะไรของมึงวะ
make us cry. But right now, we gotta take care of our business.
เฮ้ย
Go see your brother at the cemetery.
เรามีธุระ พี่น้องนาย
Come on, let's bounce.
รออยู่ที่สุสานน่ะ
You wanna drive?
เป็นไงรถใหม่กู
Yeah, that's cool.
กู เพิ่งซื้อมาไอ้เหี้ย
Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
กูเพิ่งซื้อมาไอ้สัตว์ ห้า ปี
I miss you these five years,
วันนี้ฉันคิดถึงนาย มาตลอดเลยนะ
Real happy to see you. Hey, what's up, y'all?
เฮ้ยดูสิฉันพาใครมา
Look who I found hanging around.
Carl, hey,
ข้าวเว้ย
see you.
ยินดีใจที่เจอนายอีก ไม่ อยากเชื่อว่าเธอจะไปเร็วขนาดนี้
Can't believe she gone, man.
That's another funeral director.
แต่โง่อย่างนายก็ไม่เคยมา
Just like Brian's.
ตั้งแต่ศพ ไบอันแล้ว
Hey, she was my mama too.
เอ้ยเขาก็แม่ฉันเหมือนกันนะเฮ้ย
Not for the past five years she wasn't there. And where the fuck you think you going?
เฮ้ยมึงจะไปไหนวะ
I'm going to see Caesar.
ฉันจะไปหาซีซ่าเฮ้ย
The hell you are, girl. You ain't messing with them S S.
กู บอกแล้วมึง
You know we beefing.
ห้ามไปหามัน
It ain't nothing but a bunch of lowlife.
ไอ้สัตว์ มันเรื่องของ กู
At least I got principles.
มึงจะควบคุมกูไม่ได้นะเว้ย
An American Carl, tell him.
ไอ้สัตว์เอ้ย
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right.
เฮ้ยสวิกใจเย็น สิ
And he did.
How the hell you gonna say that?
ใจเย็น
Like it's any business of yours.
ใจเย็น เหี้ยอะไรอะ
Fuck you, sweet
ไอ้สัตว์สวิกเอ้ย
Oh, shit. Here we go again.
asshole.
This shit's real fucked up.
สวิกมีอะไรเหรอ
What you mean?
แม่งโคตร
What, apart from your mother being dead?
เหี้ยเลยแม่
Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there.
โทนี่อยู่ตรง นั้น
Little devil over there.
ไอ้เหี้ย สมศักดิ์สมทรายอยู่ตรง
And big devil over there.
นั้น
Man, it's just crazy.
ไอ้เหี้ย
Everybody blasts on fools first,
พี่น้อง
then ask questions second.
เราโดนยิงทุกคนไอ้สัตว์เลย <laughs> ภาคมั่วครับ ไอ้สัตว์
Ballers,
ไอ้เหี้ยบาลัดมาแล้วไอ้เหี้ย
drive by, incoming. Oh, motherfucker.
ไอ้สัตว์เอ้ยรถกูไอ้เหี้ย
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
เฮ้ย เรารีบหนีก่อน เลยไอ้สัตว์รถใครก็
Grab a bike and pedal.
ไม่รู้
Either you ain't forgotten that.
ปั่นไปก่อน
Follow my lead.
เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยมึงขับเหี้ยอะไรของมึงวะไอ้สัตว์ นี่ครับตาม ตามบิ๊กสโมกไปครับไอ้พวกบาลัดมันมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มันมีปืนด้วยไอ้สัตว์ เหี้ย
Take us back some, huh, C J?
ซีเจตามกูมาซีเจโอ้โหมันมันเล่นกูซะแล้วโอ้โห
Yeah.
มันเล่นกูซะแล้ว สวีกก็บอกว่าที่นี่มันเป็นของ มันเคยเป็นของเราแต่ว่าพวกบาลัดมันยึดไปหมดแล้ว เฮ้ยสวี กกูจะล่อมันไปอีกทางนึง
A Ballas north of there. Split up.
มึงไปเลย
Keep up, motherfucker.
ไอ้เหี้ยเอ้ยตามกูมาไอ้สัตว์ ตามไรเดอร์ไว้ครับ
You just a liability, C J.
ซีเจไอ้พวกนี้แม่ง เหี้ยชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
Why you bother coming back?
Move it or lose it. Straight back into the game, right, dog?
แม่งเกมเหี้ยเลยวะ
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
ไอ้พวกเม็กซิโกอ่ะแม่งก็มายึดของเราไอ้เหี้ย
Yeah.
พวกเราอ่ะ เริ่มอ่อนแอลง ที่นี่มันไม่เหมือนเดิมซะแล้วซีเจ ไม่เหมือนเดิมซะแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้พวกตามรังควานไม่เลิกเลยเว้ย โอ้แม่งล่าเรา เหี้ยนี่ เอ้ย โอ้โหแม่งยิงเราโอ้เจ็บเจ็บ โอ้โห พวกบาราสดิ มันเขี้ยวจริงๆครับ เฮ้ยใกล้ถึงบ้านเราแล้ว
Come on, C J.
เร็ว เข้า ซีเจ
You can't keep up with the fat man.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga. I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster.
เฮ้ยซีเจเราไปกินเบียร์กันเลยดีกว่า
Rider, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
นายจะไปไหน ต่อ
Thought I might stay.
ฉันขอพักผ่อนก่อนเถอะเหี้ยโคตรเหนื่อยเลย
Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
มีอะไรให้
Man, I won't let you down.
มีอะไรช่วยก็บอกนะ
I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want something?
เหี้ยเอ้ย
I got a whole lot going on.
มึงจะกลับไป เมื่อไหร่เนี่ย
I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in.
ก็อีกไม่ นานน่ะ
We all hanging out.
เอ้ยมากินเบียร์กันดีกว่า
Jill, and get yourself some colors, fool.
ไอ้พวกโง่เอ้ย
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
มึงหัดตัดผมซะบ้างไอ้สัตว์ผมโคตรเหนื่อยเลย นี่ครับ save เกมครับอ่ะก็หมด ก็จบ part นี้นะครับ เจอกัน อี พี สองครับ